สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็มาสวนผักนะคะ สวนผัก สว โอ้ย โอ้ย สายยางข่อยนะคะ สายยางข่อยเต็ง อันนี้นะคะ ทับแล้ว ทับอันนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะหาไม้นะคะ มาทำให้แตงขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีใบสองใบแล้วนะคะ ใบสองใบแล้วมันแตกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ย่าก็จะหาไม้ กิ่งไม้นะคะ มาให้มันขึ้นนะคะ จะเป็นแนวนะคะ แนวแนวเนาะ ส่วนผักกระจ้อนนะคะ ก็โตอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะกินได้แล้วนะคะ ย่าก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีก โอ้ ปุ๋ยมาใส่อีกเนาะนะคะ ปุ๋ยมาหว่านอีก ปุ๋ยมาใส่อีก ใส่ปุ๋ยอีกสุดต่อไป ผักนะคะ ผักสวนครัวหลังบ้าน นะคะ ท้องฟ้านะคะ FC เหมือนฝนจะมานะคะ ฝนมาแล้วนะคะ วันนี้ย่าก็จะเอาผ้ามาคลุมนะคะ ผ้านี้มาคลุมกองฟางตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อจะให้ฟางมันเน่านะคะ แล้วก็จะลงเห็ดฟางนะคะ ย่าก็จะลงเชื้อเห็ดฟาง ลงเชื้อเห็ดฟางนะคะ ไป เราไปด้านหน้ากันนะคะ ว่ารดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเช้าเอาตั้งแต่ตี 5 นะคะ รดน้ำ เดี๋ยวย่าจะไปหาไม้กิ่งไม้นะคะ มาทำให้มันขึ้นนะคะ ค่ะ นี่ย่าก็จะมานำไม้นะคะ ไม้ไผ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ไปทำให้แตงมันขึ้นนะคะ ทำให้มันเลื่อยขึ้นเนาะ นะคะ ก็แตะแปลง เนี่ยเราจะเอานี่แหละ นี่มีแล้วไม้นะคะ ไม้ที่ย่าจะไปทำให้แตงขึ้นนะคะ ค่ะ ไม้สี่ท่อนนะ ไม้สี่ท่อนนะคะ ที่ย่าจะนำไปนะคะ ทำเป็นอะไรนะ บ้านเราจะเกิดว่าทำข้างนะคะ ทำค้างให้มันขึ้นนะคะ แต่คนไทยย่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่บ้านค่อยเรียกว่าข้าง ได้แล้วนะคะ ไม้ ไป โอ้ย ไปบ่ได้ เอฟซี
โอ้ เอ็ดหลัก หลักมา
หลักแตง หลักให้แตงขึ้น ทำให้แตงขึ้น แตงมันต้องใช้หลักข้างขึ้น อันนั้นน่ะมันจะเป็นผักบัว บัวเลื่อยที่เอฟซีเพิ่นฝากมาให้ ผักบัวเลื่อยหรือว่าผักบัวธรรมดามันก็ไม่รู้ แต่มันรู้สึกว่าขนาดใส่ ค่อยใส่ฝุ่นเยอะ มันขึ้นยอดน้อย
นั่นน่ะขึ้นยอดน้อย เขาว่าของป้าดาไปเลยเอามาทีแรกแล้วยอดโอน มันคนละพันธุ์ละมันเนาะยาเนาะ มันคนละพันธุ์กัน
มันจะยอดเล็ก
มันต้องได้ตัดก่อนละมะยาเอ๋ย มันสูงไปมั่ง
สูงเกินบ่
ลักเจ้าละ หรือว่า หรือฮะ ถ้าก็มีหวานแล้วเนาะ เอ็ดไข่เอาเนาะ
ไข่
ถ้าไข่นะไม่สูงเกิน
เขาบอกว่าทำแบบ ทำหลักไปดูมาแล้วว่าทำแบบนี้ แต่จะทำได้ไหม
<laughs> เออ
จะทำได้ไหมนี่แหละ
ค่อยไปเห็นอยู่ที่วัด ที่อันข้างวัดบ้านเดือน่ะ เขาก็ทำเป็นหลัก แต่ไม้เขาไม่ได้เป็นท่อนใหญ่แบบนี้ย่า
น้อยกว่านี้
เขาจะผ่า เขาจะผ่าเป็นริ้ว ริ้วน้อย ริ้วน้อยก็นี่
อันนี้ยาวเกินบ่ หรือว่ายังไง
มันก็
ต้องขุดเนาะ ขุดหลุมแล้วก็ไปแบบนี้ แต่ว่า
ต้องได้เสียมดำ
หรือว่าไม่เอาสูง
ถ้าเห็นมีเอ็ดสูงนะ ต้องเอา
เอาแค่นี้เนาะ
เอาครึ่งนึง มันคือว่าได้สองท่อน
เห็น กล้องค่อยเห็นไหม มันจะแหงมันต่ำ
เดี๋ยวต้องเอามาตั้งได้ที่
ค่ะ แปะเอ้ย อย่ามาซูน แปะอย่ามาซูนเด้อ แปะเด้อ
แปะมาซูนสิแล้วเรียบร้อย
แปะอย่ามาซูนเด้อ ขากล้องค่อยแห้งพิการอยู่
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยหันให้ ว่ามันตรงย่าไหม โอเค
ขากล้องยิ่งพิการแปะเอ้ย
ได้อยู่
ทำแบบนี้นะคะเนาะ เอาแค่นี้แหละเนาะ
เออ ย่า เออ เออ นั่นล่ะ
โอ้ ต้องไปหาอันนี้มา
เจ้าละผ้าบ่
นี่ค่ะ เอาลงทางอันนี้เลยบ่เฮ้ย
เดี๋ยวต้องหาแนวมาเตาะนะ
นะเสียม
เสียมดำบ่
เออ เสียมจกอ่ะ เสียมขยันน่ะ เขาวางนี่ข้างหลัง หลังตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ผ่าก็ผ่าลงแบบนี้ก็เตาะเตาะลงเลยเนาะ นะ
มันได้เผื่ออยู่บ่ลองนี่นะยะ
นี่
ปักเลย
ที่เจ้าอันเห็นเขาก็ปักแบบนี้แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม
อืม
แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็มามัดบ่ มัดแล้วก็เอาไม้
เห็นไหม ห้าเฮาละผ้าเนี้ย เห็นไหม เอ็ดหมดลำคือเขาจะได้เอ็ดตั้มเอา
เนี่ยเนาะ เอาซ้ำนี้แหละ
เออ มัดเอาเดี๋ยว
เอาไปหาอันนี้มา อันนี้ก่อน เส้น เอานี้นะ เอาแนวซ้ำนี้บ่ ซ้ำนี้เนาะ ตรงนี้
ตัดให้ได้
เอาออกเกินไป
ต่ำสูงให้ยา โอ้ เดี๋ยว อันนี้เอา ตรงนี้มันแข็งบ่ มันคือเตาะไม่ลง
ดินตัวนี้แข็งบ่
ตัวนี้มันคือเตาะ
ดินแข็งบ่
เออ ใส่มันมีที่ไถ
เอาข้างนี้เลย แค่นี้ใช่ไหม
เอาครึ่งนึงยะ ให้มันได้สองท่อน เออ
ไม่ได้ครึ่งนึงเนาะ
เออ
นอนละ สูงแท้บัดนี้
ได้อยู่
เอานี่ละเนาะ
อีกอันนึงก็พอ
อีกอันหนึ่งก็พอ โอ้ อันนี้ก็สั้นเกิน
มันสั้นก็คือนั้นเด้
ตัดไม่ครึ่ง
พอได้มัน
แล้วก็ไปหาฟางมามัดๆ เนาะ ไปสต๊อก
นี่ย่า เชือกนี่
เชือกได้ไหม
นี่มันได้อยู่แต่มันน่าจะไม่พอ
ฟาง เราต้องไปหาไม้น้อยก็น้อยกว่านี้บ่พลาด
หืม ผ่า ผ่าละพาดบ่ เจ้าเรียกละพาดชื่อบ่ยะ
เออ แบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วก็ให้มันขึ้นตามนี้เลย
เออ มันวางนั่นก็ได้ มีผ้าก็ได้
วางไว้เลย
เออ เพราะว่ามันหลักเขามันหลายอยู่ มันมีถึงมันก็ผีกระเทินนี่ติ ไม่ได้แบบตัวยากกว่านี้สิยะ
เดี๋ยว
มันเหลือน้อยนึงไม่สุดหั่นน่ะ เออ หาไก่ก็ได้อยู่เด้อ มันมาแตกก็มันไม่ได้นักก็ได้ดอก น้อยมันใกล้เลยก็ได้อยู่นะ
เอาอันนี้ออกเนาะ เอาอันนี้ออก
ไม่รู้ว่าจะถูกวิธีไม่ถูกนะ แต่ดูของเขาน่ะ หลักเขาจะยาวกว่านี้ แต่เรามันผ่าแล้วมันยาว เราผ่ายาก เราก็เลยเอาหลักต่ำแบบนี้แหละ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกย่า มันใช้
มาดูค่ะ แปลงผัก สว ดูต่อไปนะคะ ว่าจะแตงขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ FC
จะได้กินแตงไหมหรือ
จะได้กินแตงไหมนะคะ
จะเป็นลูกไหมนะคะ
จะเป็นลูกไหมนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี